เนาะ เขาจะเป็นเหรียญที่ใหญ่มาก หนักมากเนาะ เนี่ย โอ้โห แล้วมูลค่าของเหรียญน่ะ เนี่ย อย่างบาทหนึ่งอย่างเงี้ย โอ้โหนะ แสดงว่าเงินตอนนั้นบาทหนึ่งอะ ค่าเขาใหญ่มากใช่ไหมคะ เนี่ย เหรียญ 1 บาทครุฑมาทั้งสิ้นนะคะ 300 เหรียญ 300 เหรียญก็รับไป 4,500 บาท ใช่ไหมล่ะ เหรียญละ 15 บาท 200 เหรียญ 100 เหรียญ 1,500 200 เหรียญ 3,000 4,500 บาทค่ะ เหรียญบาท เหรียญครุฑบาท 17 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาท ก็โอเคนะ เหรียญเขาก็ใช้ได้นะ ก็มีบ้างนิดหน่อย ถือว่าน้อยมากเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เนี่ย อันนี้ก็คือบิ่น แต่ก็โอเคอยู่โดยรวม ถือว่าใช้ได้อยู่ จะมีมานะคะ ครุฑบาท 17 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญครุฑบาท 17 เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑและเลขวันเดือนปีผลิต ครบสูตรนะคะ เป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียว โห มีมานะคะนี่ค่ะ ครุฑบาท 17 ครุฑเฉียง ครุฑตรง ป้านาถรับซื้อทุกเหรียญนะคะ ทุกเหรียญที่เป็นครุฑอะค่ะ ครุฑบาท 17 รับซื้อ 15 บาท ครุฑเฉียง ครุฑเฉียงจะมี 2 พ.ศ. 22 กับ 20 นะคะ ครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละ 8 บาท ครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ ครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ 20 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑ 10 บาท 24 รับหมดเลยนะคะ ที่เป็นครุฑค่ะ อันนี้เดี๋ยวเนี่ยป้านาถรีบแกะรีบเช็คก็รีบโอนนะคะ รีบโอน เพราะเดี๋ยวป้านาถนับว่าครบตามที่ระบุมาไหมนะคะ ที่เขาแจ้งยอดมาครบปุ๊บนะคะ นับจบป้านาถก็โอน ป้านาถไม่ได้หักนะคะ เหรียญที่มีแบบมีชำรุดมีบิ่นอะไรบ้างนิดหน่อยนะคะรับได้นะคะ ก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ จะให้เป๊ะ 100% สวยเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะเหรียญผ่านใช้มานานเนาะ ผ่านใช้มาตั้งหลายปี เริ่มใช้เมื่อปี 2517 17 ปีนี้ 68 เป็นระยะเวลา 51 ปี ผ่านมา 51 ปีค่ะ โอ้โห แล้วสภาพเขาอยู่นี้ เนี่ย แสดงว่าโลหะที่ผลิตเขามาก่อนน่ะ เขาดีมากเลยนะ เขาถึงได้อยู่ในสภาพที่สวยงามแบบนี้เนาะ โลหะที่ผลิตครุฑ โลหะที่ผลิตเหรียญเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้นะเหรียญบางเหรียญนะเขามีไส้เป็นเหล็ก ปัจจุบันเนี้ยนะคะไส้เป็นเหล็ก พอเจออากาศเจออะไรหน่อยนะคะเขาเจอความร้อนเจออะไรเงี้ยเขาผุเลยนะคะเขามีปัญหานะคะเขาไม่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศอะค่ะเหรียญที่มีไส้เป็นเหล็ก พอโดนความร้อนมากๆนะไส้เขาระเบิดอะไส้เขาบวมอะ ค่ะมีปัญหา ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยนิกเกิลนิกเกิลล้วนแบบนี้เป็นนิกเกิลเหรียญนิกเกิลล้วนๆเลยแบบนี้นะคะสภาพดี เก็บไว้ได้นาน